อันนี้สุดเศร้า แม่ขออนุญาตออกโรงพยาบาล เพื่อมาร่วมงานศพลูก เพื่อมาร่วมงานศพสามี เหตุที่ตลิ่งทรุดบ้านพังทั้งหลัง บรรยากาศงานฌาปนกิจศพเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจ หลังจากที่พ่อลูกเสียชีวิตจากเหตุตลิ่งริมแม่น้ำยมทรุดตัว ทำให้บ้านทั้งหมดพังลงไป มีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย มีผู้ตายสองศพ คือพ่อและลูกสาว ลูกสาวนั้นวัยสิบขวบ เหตุเกิดมันเกิดตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา โดยในวันฌาปนกิจศพผู้เป็นภรรยา และก็เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตด้วย ออกจากโรงพยาบาลมาด้วยความเศร้าโศกเสียใจ คือพ่อตาย เออคือสามีตายลูกตาย แต่ว่าตนเองไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล อาการก็ยังไม่เป็นปกติ คือยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสวรรคโลก เออและอีกอย่างก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ ทีนี้พอถึงวันที่จะมีการฌาปนกิจศพ ก็เลยขออนุญาตแพทย์ออกจากโรงพยาบาล มาร่วมฌาปนกิจศพ นางสาวสิรินรัตน์เกิดสกุลรุ่งโรจน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีมีนายประพลสอนธรรมรักษาราชการแทนนายอำเภอสวรรคโลก ผู้แทนกองทัพเรือ ส่วนราชการ นายอธิวัฒน์สนิทวงศ์ณอยุธยา ก็เป็นตัวแทนกู้ภัยร่วมกตัญญู ผู้แทนจากทีมกู้ภัย เพื่อนนักเรียนของเด็กหญิงผู้เสียชีวิตและประชาชน มาร่วมพิธีฌาปนกิจศพจำนวนมาก ในพิธีเริ่มฌาปนกิจศพผู้เป็นพ่อก่อน ในเวลา สิบสองนาฬิกา จากนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาจึงทำพิธีฌาปนกิจศพเด็กหญิงผู้เป็นลูกสาววัย สิบขวบนะครับ ส่วนแม่ก็ขออนุญาตออกจากโรงพยาบาล ทั้งที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับ มาร่วมงานศพ ผู้เป็นสามีและก็ลูก เหตุตลิ่งทรุดบ้านพังทั้งหลัง ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ